สวัสดีจ้ากลับมาเจอกับน้องเมียวเซียวมีกันอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลาจากค่าย KingMidas กันอีกแล้วนะทุกคนอ่ะทุน 500 บาทนะวันนี้กับ bet 20 ไปเลย ยังไงดีเกมนี้ ไปตามกราฟก่อนนะทุกคน โอ้โห ดูกราฟ กราฟแบบ อ่านยากมาก ปลามาแล้ว โอ้โห ปลาไก่ไก่นะทุกคน โอ้โห ยังเบิ้ลอยู่อย่างนั้นนะ อ่ะลบไปก่อนเลยไม้แรก โอ้โห ทำไมมันเบิ้ลอย่างนี้ล่ะกราฟ ออกเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว ไก่มาเยอะลงไก่ไป ไก่ปลามาก็เน้นไก่กับปลาไป ไก่ออกอีกมา ตัวคูณ ตัวคูณมี กุ้งน้ำเต้าไก่ บอกแล้วว่าไก่มานะทุกคนอ่ะบวกไป80 บาท โอเค ไปเรื่อยๆมาแล้วมาแล้ว มันกำลังมา มันกำลังมา ไปที่น้ำเต้าต่อเลย น้ำเต้าไก่ เน้นๆไว้ มาแน่ มาแน่ ไก่ต้องมาอีกรอบแน่นอน เปิดมา เฮ้ยมีตัวคูณด้วยว่ะ ปูอ่ะ ปู ปูปากกุ้ง โอ้โห เป็นไงล่ะมาแน่ ฉีกไปเลย เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปกันต่อ กุ้งปลาปู กุ้งปลาปู ลงไป ลงไปตามที่ชอบเลย โอ้โห กระจายขนาดนี้นะทุกคน ก็ติดติดไว้ ติดติดไว้ทั้ง3ตัว ตัวคูณมาขอตรงตัวคูณหนักๆ เสือปูปลาสวยงามมาก โอ้โห ตัวคูณนี่ไง ตัวคูณหนักๆ บวก480 โอ้โห เวอร์จัด เอาเรื่องปะ ออกคล้ายๆเดิมก็ลงซ้ำที่เดิมไปนะทุกคน ใครสนใจอยากสอบถามเกี่ยวกับเกมนี้เพิ่มเติมคลิกลิงก์ใต้คลิปมาสอบถามก่อนได้เลยนะจ๊ะ ยังไง เปิดมาสิ อุ้ยมีตัวคูณ อุ้ย ปะ โอ้โห ไม่ได้ลงเสือไก่ โอ้โห เสียดายเอาบวกไปนะทุกคน โอ้โห พลาดเสือไก่ได้ยังไง ลืมเฉยเลย มา ไปกันต่อ กำลังมากำลังมาทุกคนมือกำลังขึ้น โอ้โห กราฟกำลังได้ กราฟกำลังได้ ให้มันแบบนี้ไปเรื่อยๆสิ ไม่ใช่ตัวเบิ้ล โอ้โห เสือมาแล้ว เสือน้ำเต้าปลา ได้แค่เสือปลานะ แต่ว่าลบไปอีกนะจ๊ะ โอ้โห อ่ะ ไม้สุดท้ายมา รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน เอาสวยๆไป ติดๆมาหน่อย บวกเหอะ อย่าลบเลย ยังไง ยังไง เปิดมา เปิดมา ปลามาแล้ว ปลาไก่ โอ้โห บวกมาอีก60 โอเคอะไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะจ๊ะ